Bitcoin Whale ตอนนี้มีการขยับเขยื้อนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเยอะมากๆนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเพื่อนๆ เรามาดูกัน อันนี้ข่าวเมื่อตอนวันที่ ห้า นะที่ผลักดันราคาแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ราคามันเด้งกลับไประยะยาวหรือเปล่านะครับตอนนี้ Whale มีการ move นะ grab ตัวจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่า บี ที ซี กระเป๋าตังค์ที่เรียกเป็นปาวานแล้วกันนะกระเป๋าตังค์ที่ค่อนข้างถือ Bitcoin ใหญ่ๆ เยอะๆเนี่ยมีการขยับเขยื้อนครับแล้วก็ซื้อ บี ที ซี เพิ่มอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่า บี ที ซี นะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวันที่ ห้า นะย้ำวันที่ ห้า แล้วก็เป็นกราฟแท่งขึ้นนะฮะเป็นมูลค่ากว่า สองจุดเก้า billion นะสหรัฐแล้วกัน สองพัน กว่าล้าน สัญญาณนี้น่าคิดเหมือนกันนะนี่มีการจับสัญญาณได้ของ CryptoQuant หรือนี่จะเป็นการกลับตัวอ่ะตั้ง question mark ไว้ก่อน เรายังไม่ด่วนสรุปนะฮะเราไปดูข้อมูลต่อมาดีกว่า Bitcoin นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมี transaction ที่ครบระดับ billion แล้วนะ ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ก็มี transaction มาเรื่อยๆ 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 แล้วก็เมื่อวานนะฮะเป็นวันแรกผมมีคลิปถ่ายไว้นะไอตัวที่ครบ billion อ่ะแล้วก็ปิ้งเป็นสีแดงๆอ่ะนะฮะก็มีคนไปคอมเมนต์คืออะไรพี่นะครับอ๋อมันคือ transaction ครับ transaction ของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นทุกๆวันทุกๆวันในตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานเป็นวันที่มันครบ หนึ่งพัน ล้านครั้งนะอ่าหนึ่ง one billion เนี่ย transaction Bitcoin ก็ดูแข็งแกร่งมองในมุมวาฬวาฬซื้อเพิ่มนะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin ครบ transaction หนึ่งพัน ล้านนะก็น่าสนใจ